ทะยาน Daily Podcast ให้ทุกวันทะยานไปพร้อมเรื่องราวดีๆกับผม โธมัส พิชเยนทร์ หงษ์ภักดี
สวัสดีครับ พบกับผมโธมัส พิชเยนทร์ หงษ์ภักดีอีกครั้งนะครับ ตอนนี้ก็ยังอยู่ในช่วงของบรรยากาศที่เข้าสู่ปีใหม่นะครับ ในวันที่ผมอัดพอดแคสต์ตอนนี้อยู่เนี่ยคือวันที่ สี่ มกราคมนะครับ ก็เป็นวันที่ เพิ่งเริ่มกลับมาทำงานของหลายๆท่านนะครับ ซึ่งก็รวมถึงผมเองด้วยนะครับ ผมเชื่อว่าในช่วงวันหยุดยาวที่ผ่านมาเนี่ยหลายๆท่านก็น่าจะได้ใช้เวลาไปกับการ reflect นะครับ คือสะท้อนสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วก็ได้ทำไปในช่วงปีที่ผ่านมานะครับ ก็แน่นอนทุกคนก็จะผสมนะครับทั้งความผิดหวังสมหวัง นะครับ ความสำเร็จแล้วก็ความล้มเหลว ในปีที่ผ่านมาก็อาจจะแตกต่างจากปีก่อนๆหน้านี้สักนิดนึงนะครับ อย่างตัวผมเองเนี่ย ผมรู้สึกว่าปีที่แล้วเป็นปีที่ผมรู้สึกว่าผมพูดคำว่าต้อง พิมพ์คำว่าขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับ บ่อยกว่าปีอื่นๆที่ผ่านมานะครับ แล้วก็ความสูญเสียใกล้ตัวก็เกิดขึ้นได้บ่อยมากๆนะครับ แต่ขณะเดียวกันก็ยังมีบ้างครับที่ได้พิมพ์ว่าขอแสดงความดีใจด้วยนะครับ หรือขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ ก็มีเช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งผมก็คิดว่าในช่วงวิกฤตก็มีโอกาสนะครับ แล้วก็ในช่วงที่มีโอกาสก็อาจจะมีวิกฤตที่อาจจะมองไม่เห็นซ่อนอยู่เช่นเดียวกัน ในช่วงปีนี้ที่กำลังจะมาถึงครับ ผมก็มีเรื่องหนึ่งที่อยากจะหยิบขึ้นมาแล้วก็เอามาเล่านะครับ เพื่อที่จะ ผมคิดว่าเรื่องนี้ครับเป็นการเตรียมความพร้อม ที่ดีมากๆที่สุดเรื่องหนึ่งนะครับสำหรับการรับมือ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะครับ เพราะว่าไม่ว่าคุณจะเผชิญเหตุการณ์อะไรในปีที่ผ่านมา หรือแม้แต่ตอนนี้ที่คุณกำลังจะต้องเผชิญกับอะไรอยู่ หรืออนาคตข้างหน้าที่ กำลังหวาดหวั่นหรือวิตกกังวลนะครับ หรือคาดหวังอะไรบางอย่างว่ามันจะต้องได้รับหรือมาถึง เราอาจจะต้อง มี มุมมองบางอย่างครับให้กับตัวเองเพื่อที่จะเตรียมรับมือสิ่งสิ่งนั้นเอาไว้นะครับ เรื่องนี้นะครับก็เป็นเรื่องเล่านะครับ ก็อาจจะไม่มีพิสูจน์หรอกครับว่ามันจริงหรือไม่ไม่จริงแต่อย่างใดนะครับ แต่ผมคิดว่ามันให้มุมมองที่ดีมากครับ เรื่องนี้เนี่ยก็เป็นเรื่องที่ กษัตริย์องค์หนึ่งนะครับ กษัตริย์องค์นี้เนี่ย วันหนึ่งเนี่ยฮะก็นึกขึ้นมาว่า อยากที่จะ ได้รับแหวนวิเศษวงหนึ่งครับ ซึ่งเป็นตำนานที่กล่าวต่อๆกันมาตั้งแต่บรรพบุรุษของตัวเองครับว่า มันมีแหวนวิเศษอยู่วงหนึ่งครับ ที่ สามารถทำให้ใครก็ตามครับที่โศกเศร้าอยู่ สามารถมีความสุขได้ทันที ในขณะเดียวกันใครก็ตามที่มีความสุขครับ ก็สามารถที่จะรู้สึกโศกเศร้าขึ้นมาได้ทันทีเช่นเดียวกันนะครับ วันนั้นครับกษัตริย์องค์นี้ก็เลยเอ่ยกับขุนนางคู่ใจนะครับ คนหนึ่งว่าเนี่ย เราอยากได้แหวนวงนี้นะครับซึ่งเป็นสิ่งที่บรรพบุรุษเนี่ย พูดให้ฟังต่อเนื่องกันมาหลายชั่วอายุคนละเจ้าจงไปหาเอาแหวนวงนี้มาให้เราให้ได้เราจะสวมมันแล้วก็ ให้เวลาเจ้าเนี่ย หกเดือนในการไปตามหามันนะครับขุนนางก็บอกว่าโอ้ด้วยความที่ซื่อสัตย์เลยนะครับแล้วก็รักกษัตริย์ที่เป็นเจ้านายของตัวเองมากหากมันมีอยู่จริงนะครับไม่ว่าจะอยู่ที่ใดในโลกก็ตามนะครับกระหม่อมมันก็จะไปหามันมาให้ได้เพื่อให้ฝ่าบาทพึงพอใจมากที่สุดนะครับ แล้วก็กระหม่อมสงสัยจริงๆว่าด้วยเหตุใดเนี่ยแหวนวงนี้มันถึงมีความวิเศษได้ขนาดนั้นถ้ามันมีอยู่จริงข้าพระองค์ไม่ต้องห่วง กระหม่อมจะไปหามาให้ได้แน่นอนนะครับกษัตริย์ก็บอกว่า เนื่องจากแหวนวงนี้เนี่ยมันมีอำนาจวิเศษ ใครก็ตามที่มีความสุขเนี่ยมองไปที่มันก็กลับมีความเศร้าขึ้นมาทันที แต่เมื่อมีความโศกเศร้ามองวงมองแหวนวงนี้แล้วเนี่ยก็กลับมีความสุขขึ้นมา มันเป็นสิ่งวิเศษที่ในโลกนี้เนี่ยมันไม่น่าจะมีใครทำได้หรอกแต่ถ้าบรรพบุรุษของเราเนี่ยเอ่ยกล่าวต่อๆกันมา ตามแต่ละชั่วอายุคนเนี่ยแปลว่ามันจะต้องมีจริงแน่นอนเราอยากได้สัมผัสประสบการณ์และความรู้สึกนั้นจากแหวนวงนี้เจ้าจงไปหามันมาให้ได้นะครับ ฤดูแต่ฤดูก็ผ่านไปครับขุนนางก็ ไปหาครับพยายามเสาะหาในทุกๆมุมโลกเลยครับเดินทางไปเกณฑ์ไพร่พลที่ตัวเองมีนะครับ ไปแต่ละหมู่บ้านไปแต่ละแห่งหนตำบลอำเภอต่างๆนะครับเสาะหาไปทุกๆเบาะแสที่มันมีความเป็นไปได้นะครับ จนวันหนึ่งก็กลุ้มใจเหลือเกินนะครับเพราะว่าก็ยังหาเบาะแสไม่ได้เลยแล้วก็คิดไม่ตกเลยว่าจะไปหาแหวนวงนั้นได้จากที่ไหนนะครับ แต่แล้วในคืนหนึ่งครับก่อนที่จะถึงช่วงเวลาที่จะต้อง เอาถึง deadline ที่จะต้องเอาแหวนเนี้ยไปถวายให้กับพระราชานะครับ เขาก็เลยตัดสินใจครับเดินเข้าไปในย่านการค้าแห่งหนึ่งซึ่งเป็นมุมเล็กๆครับที่อยู่ใน นครที่ตัวเองเป็นผู้ปกป้องดูแลรักษาอยู่เนี่ยนะครับ แล้วก็เดินผ่านพ่อค้าคนหนึ่งครับที่กำลังตั้งร้านอยู่ คือคิดยังไงไม่รู้ฮะขุนนางคนนั้นก็เลยหันไปถามพ่อค้าคนนั้นว่าเจ้าเคยได้ยินเรื่องของแหวนวิเศษที่ทำให้คนมีความสุข ลืมความสุขของเขาได้เลย แล้วก็ทำให้คนที่หัวใจแทบจะแหลกสลายเพราะความโศกเศร้าเนี่ยสามารถที่จะลืมเลือนความเศร้าของเขาได้บ้าง เจ้ารู้จักแหวนวงนั้นบ้างหรือเปล่า พ่อค้าคนนั้นครับ คิดสักพักหนึ่งแล้วก็ก้มลงไปหยิบแหวนทองคำวงหนึ่งครับเป็นแหวนธรรมดาธรรมดามากเลยครับ แล้วก็เอามามอบให้กับขุนนางคนนั้นครับ แต่ว่าในแหวนทองคำธรรมดาวงนั้นครับมันมีคำแกะสลักอยู่ประโยคหนึ่งครับ แล้วเมื่อขุนนางได้อ่านสิ่งที่สลักอยู่บนแหวนวงนั้นครับ สีหน้าของเขาก็เปลี่ยนไปทันทีครับนี่แหละคือแหวนวงที่พระราชาต้องการแล้วก็เป็นแหวนที่อยู่ในตำนาน ที่บรรพบุรุษของพระราชาแต่ละรุ่นต่อรุ่นเนี่ยพูดต่อกันมา ครับ ทันทีครับวันรุ่งขึ้นขุนนางคนนี้ก็เข้าพบพระราชาครับ แล้วก็บอกว่านี่คือข้าพเจ้ากระหม่อมเนี่ยได้เสาะหาไปทั่วร้อยเอ็ดเจ็ดย่านน้ำแล้วสุดท้ายพบแหวนวงนี้อยู่ในซอกนะในย่านการค้าแห่งหนึ่งในเมืองของเรานี่เองนะครับ ขุนนางต่างๆต่างก็หัวเราะโอ้มันจะเป็นไปได้ยังไง ท่านจะไปหาไอ้ของวิเศษแบบนี้มาได้อย่างไรมันก็เป็นแค่ตำนานเท่านั้นแหละของจริงๆมันก็ไม่มีหรอกนะครับ ขุนนางคนนี้ครับก็หยิบแหวนวงนี้ออกมาแล้วก็ถวายให้กับพระราชานะครับแหวนทองคำที่ดูธรรมดาธรรมดานั่นนะครับก็ถวายไปยังมือของพระราชา ทันทีที่พระราชาได้อ่านคำที่แกะสลักอยู่บนแหวนทองคำนั้น รอยยิ้มที่เต็มไปด้วยความดีใจของพระราชาครับก็หุบลงทันที แล้วก็หันไปบอกกับขุนนางคนนั้นว่านี่คือแหวนวิเศษ บรรพบุรุษของข้าได้พูดต่อๆกันมาจริงประโยคที่เขียนอยู่บนแหวนวงนั้นครับ สั้นๆท่านเองครับเขียนว่า this too shall pass ภาษาไทยก็คือแล้วมันก็จะผ่านไป ประเด็นของเรื่องนี้ครับ สอนเราแบบง่ายๆเลยครับว่าไม่ว่าจะเป็นความทุกข์ หรือเป็นความสุข รางวัลที่คุณได้รับไม่ว่ามันจะยิ่งใหญ่แค่ไหนก็ตามหรือความโศกเศร้าเสียใจที่คุณจะต้องได้เจอ ไม่ว่ามันจะมีความรุนแรงและคิดว่าจะต้องจดจำอยู่ในใจของคุณไปนานอีกแค่ไหนก็ตาม แต่โดยธรรมชาติของมนุษย์เราครับ ทุกๆสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นมา แล้วมันก็จะผ่านไปเสมอ สิ่งที่คุณดีใจเมื่อวานนี้มันก็ไม่แน่วันพรุ่งนี้มันก็อาจจะไม่ได้เป็นแบบนั้นคุณอาจจะต้องเจอเรื่องที่ หนักแล้วก็จะต้องรับมือมันด้วยอีกความรู้สึกหนึ่ง ในขณะเดียวกันครับเมื่อวานนี้มันอาจจะเป็นวันที่หนักเหลือเกินสำหรับคุณประสบการณ์ที่คุณต้องเจอมันเป็นประสบการณ์ที่คุณไม่อยากจะเจอเลย แต่เรื่องนั้นก็จะผ่านไปอีกเช่นกันและในวันพรุ่งนี้ก็อาจจะมีเรื่องดีๆเข้ามาหาคุณได้อีกเช่นกันนะครับ ก็ ผมคิดว่าหลายหลักการเลยครับที่จะเอามาสนับสนุนแล้วก็พิสูจน์ได้ครับว่าหลักการที่บอกว่า this too shall pass เนี่ยมันเป็นหลักการที่ทำให้เราเนี่ยปลงได้มากที่สุดแล้วก็ปล่อยวางได้มากที่สุดครับไม่ว่าความสำเร็จของเราในเมื่อวานมันจะสูงส่งขนาดไหน หรือความล้มเหลวหรือความเจ็บปวดเมื่อวานที่เราได้ผ่านมามันจะเจ็บปวดขนาดไหนแต่สุดท้ายทุกๆเรื่องมันก็จะต้องผ่านไปวันพรุ่งนี้ ชีวิตเราก็ยังจะต้องดำเนินหน้าต่อไป ไม่ต่างจากวันก่อนๆแล้วก็ไม่ต่างจากชีวิตอื่นๆบนโลกนี้เช่นเดียวกัน คำถามที่ผมอยากจะทิ้งท้ายไว้สำหรับ อี พี นี้นะครับแล้วคุณอยากจะปล่อยให้มันผ่านไปในความรู้สึกแบบไหนแล้วในวันพรุ่งนี้ครับคุณจะลุกขึ้นมาทำแล้วก็ใช้ชีวิตคุณด้วยความรู้สึกแบบไหน คุณจะปลดเปลื้องสิ่งที่เป็นพันธนาการของคุณในวันก่อนๆทิ้ง เพื่อลดน้ำหนักสิ่งที่คุณแบกเอาไว้ ได้ยิ่งคุณปลดเปลื้องพันธนาการที่คุณแบกเอาไว้ได้เร็วเท่าไหร่ คุณก็จะสามารถก้าวเดินไปข้างหน้าได้อย่างปลอดโปร่งโล่งสบายสบายใจได้มากขึ้นเท่านั้น ในขณะเดียวกัน ถ้าคุณกระหยิ่มยิ้มย่องพึงพอใจกับความสุขที่คุณได้มาเมื่อวานขนาดไหน ในวันพรุ่งนี้ หากมันเกิด สิ่งที่ไม่คาดฝันขึ้นมาและคุณจะต้องเสียสิ่งที่คุณได้รับมาไป คุณจะมั่นใจได้แค่ไหนว่าคุณจะรับมือความรู้สึกนั้นได้ด้วยวิธีการแบบไหน ทิ้งท้ายไว้สำหรับ อี พี นี้นะครับผมก็หวังว่าปีนี้ทั้งปีจะเป็นปีที่ทุกๆท่าน รับมือกับทุกๆสิ่งด้วยสตินะครับแล้วก็ท่องไว้เสมอว่า this too shall pass แล้วมันก็จะผ่านไป ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับแล้วมาพบกันใน อี พี ต่อไปสวัสดีครับ
ทะยาน Daily Podcast ให้ทุกวันทะยานไปพร้อมเรื่องราวดีๆกับผม โธมัส พิชเยนทร์ หงษ์ภักดี